Hello everyone. How are you today? How are you today? Today I'm not good. Today I'm not good. I have a little headache. I have a little headache. Okay, today ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาฝึกร้องเพลงกันนะครับเกี่ยวกับ Sport Song นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาฟังเลย listen first นะครับแล้วก็ให้นักเรียน sing along นะครับ sing along คือร้องตามนะครับ
Students' Book, Unit 6, Lesson 2. Smile Time. Exercise 1. Sing along.
Sports song.
What sports do you play? What sports do you play? I play tennis. I play football. I play basketball. I play volleyball. What sports do you like? What sports do you like? I like ping pong. I like badminton. I like rugby. I like baseball. What sports do you play? What sports do you like?
เป็นยังไงบ้างครับฟังแล้วสนุกไหมนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับออกเสียงตามครูก่อนนะครับว่ามันอ่านว่าอย่างไรนะครับโอเคชื่อเพลงนะครับ Sport Song Sport Song What sport do you play? What sport do you play? I play tennis. I play football. I play basketball. I play volleyball. What sports do you like? What sports do you like? I like ping pong. I like badminton. I like rugby. I like baseball. What sport do you play? What sport do you play? เดี๋ยวให้นักเรียนฝึกออกเสียงนะครับก่อนให้คล่องนะครับเราค่อยมาร้องตามเขาโอเคไหมครับแต่เดี๋ยวครูจะให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
Students' Book, Unit 6, Lesson 2. Smile Time. Exercise 1. Sing along.
Sports song.
What sports do you play? What sports do you play? I play tennis. I play football. I play basketball. I play volleyball. What sports do you like? What sports do you like? I like ping pong. I like badminton. I like rugby. I like baseball. What sports do you play? What sports do you like?
โอเคครับอันนี้นะครับเมื่อกี้ครูอ่านผิดหรือเปล่านะครับครูอ่าน What sport do you play แล้วตัวนี้เป็น What sport do you like นะครับครูไม่แน่ใจว่าครูอ่านผิดหรือเปล่านะครับเพราะว่าครูอ่านเป็น play หมดทั้งสองประโยคหรือเปล่านะครับโอเคไม่เป็นไรเนาะอันนี้คือ What sport do you play? What sport do you like นะครับโอเคเดี๋ยว one more time นะครับอ่านตามครู Sport song. What sport do you play? What sports do you play? I play tennis. I play football. I play basketball. I play volleyball. What sport do you like? What sport do you like? I like ping pong. I like badminton. I like rugby. I like baseball. What sport do you play? What sports do you like? โอเคนะครับเดี๋ยวให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบที่3
Students' Book, Unit 6, Lesson 2. Smile Time. Exercise 1. Sing along.
Sports song. What sports do you play? What sports do you play? I play tennis. I play football. I play basketball. I play volleyball. What sports do you like? What sports do you like? I like ping pong. I like badminton. I like rugby. I like baseball. What sports do you play? What sports do you like?
เป็นยังไงบ้ บ้างครับ พอร้องได้ไหมฟัง3เที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกร้องนะครับ ฝึกร้องเสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วให้นักเรียนลอกตัวนี้ครับ คัดตัวนี้นะลูกคัดนะ คัดลอกตัวนี้ลงในสมุดนะครับ คัดลอกเพลงลงในสมุดนะครับ ลงในสมุดของนักเรียนครูจะดูว่านักเรียนวางตัวอักษรได้ถูกต้องไหมนะครับ ขึ้นต้นนะครับ ถูกต้องไหมทำเหมือนเขาเลยนะครับ เรียงลงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้พอนักเรียนฝึกร้องเพลงนี้เสร็จนะครับ อ่านเสร็จนะครับ เราก็ไปทำแบบฝึกหัดข้อนี้นะครับ ครูจะไม่แปลให้นะครับ How many sports can you hear in this song? How many sports can you hear in this song? เขาถามถึงอะไรครับ อันนี้ครูจะดูว่านักเรียนตอบถูกไหมโอเคไหมครับ ตอบแบบสั้นแบบยาวได้หมดนะครับ How many sports can you hear in this song? นี่ครูอยากรู้ว่าขึ้นต้นด้วย how many นักเรียนยังจำได้ไหมนะครับว่าเขาถามว่าอย่างไร โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะลูก เดี๋ยวก่อนครูแปลตัวนี้ให้ฟังก่อนนะครับ What sport do you play นะครับ ก็คือกีฬาอะไรที่คุณเล่นนะครับ What sport do you like กีฬาอะไรที่คุณชอบ โอเคไหมครับ ให้นักเรียนนะครับ ตัวเนี้ยคัดลงในสมุดนะลูกสวยๆด้วยนะครับ ลายมือสวยๆด้วยนะ เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดข้อนี้ข้อเดียวครับ ตัวนี้นะครับ เขียนตัวเนี้ยตอบลงในหนังสือเลยก็ได้นะครับ ตอบข้างล่างเนี่ยโอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ พอแค่นี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขนะครับ กับการเรียนภาษาอังกฤษ Enjoy the lesson นะครับ See you again next time. Goodbye.